อ่ะ โอเค ไปต่อกันนะคะ ครั้งที่เราได้มา สองพัน โอ้โห ไม่ทันว่ะ เก็บตัวเล็กก่อนเนาะ เก็บตัวที่มันมีความเป็นไปได้ก่อน อืม ไม่เข้าอะไรเลยทีนี้ โอ้ ตึงอยู่ อืม ยุง ยุง <laughs> โอเค รอดแล้วเว้ย รอดแล้วเว้ย รอดเพราะตัวนั่นแหละ นี่ ได้แล้ว สามพัน รอดมาได้เพราะราชาผู้ยิ่งใหญ่ รอดด้วยความรวดเร็ว เราก็จะได้ไม่เหนื่อยไง ร้อยหนึ่งเลยปะล่ะ มันทวนๆพอดี แต่ตอนนี้ได้สามพันสองโอเคอยู่ ไม่ติด ใช้ได้ สวย เก็บตัวเล็กๆนั่นแหละ เราเล่นแรงไง มาอยู่ได้อยู่ มาเมื่อกี้ไปถึงเท่าไหร่ เก้าพันหก เก้าพันเก้าแล้วจ้า โอเค เรามาได้นี่ก็ได้ เจ็ดพันสองแล้วเนี่ย ชิวๆเลย แป๊บเดียวเอง
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย